สวัสดีครับ ผมทนายความฉัตรประพล แย้มเพริศศรี ก็ขอต้อนรับเข้าสู่สาระดีๆ มีประโยชน์ ต่อเนื่องจากการสอนแนะนำการใช้งานระบบการฟ้องคดีและการพิจารณาคดี efiling Cios และระบบไต่สวนออนไลน์นะครับ ครั้งแรกเนี่ยหรือ EP 1เนี่ยเราสอนเกี่ยวกับเรื่องของการแปลงไฟล์ Word เป็นไฟล์ pdf ตอนเป็น EP 2 เราก็มีการสอนเกี่ยวกับการ ตัดหน้ากระดาษ pdf นะครับ ครั้งนี้ เราจะสอนเกี่ยวกับการวิธีการ ตัดแยกไฟล์ pdf การตัดแยกไฟล์ pdf เช่นเราปริ้นออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟล์ pdf เนี่ย10 หน้า 10 หน้าเนี่ยเราจะตัดออก 5 หน้าทำอย่างไร แล้วเมื่อ ตัดออกไปแล้วเราสามารถเอามารวมใหม่ได้ไหมนะครับ มาดูกัน เรา ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ไปที่ใครเก็บไฟล์ไว้ที่ Document หรือดาวน์โหลด ผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ เปิดไฟล์ตัวอย่างอะไรก็ได้ในคอมพิวเตอร์ ไฟล์ตัวอย่างการสอนนี้ชื่อวิธีแยกรวมย่อไฟล์ PDF เปิดไฟล์ขึ้นมาครับ นะครับ ก็เป็นไฟล์ตัวเลขสีแดงเนี่ยหน้า1เนี่ยก็คือหน้าที่1นะครับ สังเกตดูสีเหลือง มีทั้งหมด10หน้านะครับ มีทั้งหมด10หน้าลูกศรเขียนว่าไฟล์คำฟ้อง หน้าที่1เป็นหน้าคำฟ้อง เห็นขอบด้านซ้ายไหมครับที่ลูกศรชี้ ขอบเนี่ยนะครับด้านซ้ายที่ลูกศรชี้เนี่ยขอบสุดเลยกดแตะบริเวณเส้นขอบ ที่มาร์กสีเหลืองไว้เพื่อเปิดหน้าต่างย่อย พอกดแตะปุ๊บก็จะมีหน้าต่างย่อยออกมานะครับ เราเจอแล้วนะครับเป็นเมนูคำสั่งย่อย เราก็แตะที่ตัวแรกเลยนะครับที่ผมเคยสอนว่าเป็นตัวเปิดหน้าต่างย่อยลากให้ใกล้ๆนิดนึงครับ พอเราเปิดที่ คำสั่งนะครับก็จะได้เป็น หน้าต่างย่อยมาแบบนี้หน้า1 2 3 4มีทั้งหมด10หน้านะครับตามสีเหลืองที่มาร์กไว้ข้างบน แต่จอมันจะปรากฏแค่4หน้า ครับ ต่อมา เป็นการเลือกหน้านะครับที่เราต้องการจะตัดออก 1 2 3 4 กดเมาส์ ที่ข้างบนนี้นะครับแล้วก็กดค้างไว้ลากระบายลงมาครับ4หน้า ก็จะปรากฏ ใต้สีเหลืองนี่ครับจะเป็นสีฟ้า จะให้เห็นแท็กคำสั่งว่ามันกำลังทำงานอยู่นะครับสีหน้าที่เราเลือกไว้ กดอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่กดเมาส์ค้างลากไว้เนี่ย ก็ใช้วิธี กด Ctrl มือหนึ่งกด Ctrl มือหนึ่งใช้เมาส์แตะไปทีละหน้าทีละหน้านะครับ สี่หน้าก็จะได้เหมือนกัน เหมือนกับวิธีการลากระบาย นำเมาส์นะครับ มาจี้ไว้ ตรงสีฟ้าหรือสีเหลืองเนี่ยนะครับ เพื่อจะให้เกิดคำสั่ง พอเราจี้แล้วเราก็คลิกขวาที่เมาส์นะครับ ก็จะมีคำสั่งย่อยมา พอมีคำสั่งย่อยแล้ว เราเลือกไปที่ extract page เลือกคำสั่ง extract page คือแยกหน้า เนี่ยแหละครับ คือการแยกหน้าที่จุดนี้ จะปรากฏจำนวนหน้าที่เลือกไว้ตอนที่เราระบาย ที่มีสีเหลืองนะครับ สี่หน้าที่เราต้องการตัดทิ้งไป มันก็จะปรากฏ1ถึง4เลือกไว้แล้วนะครับ ที่ให้เห็นนะครับ1ถึง4กดโอเค ปั๊บตัดไปเห็นไหมครับพอมันตัดจากเดิมที่เรามีไฟล์อยู่1ไฟล์ จะตัดแยกออกมาเป็นไฟล์หนึ่งแล้วจะปรากฏระบุว่า มีหน้า1ถึงหน้า4เท่านั้นก็คือสิ่งที่เราต้องการตัดแยกมามีแค่4หน้าถ้าท่านต้องการ4หน้านี้ไปฟ้องนะครับก็ มี4หน้าไม่มี10หน้าก็จะได้ไม่ต้องเสีย ค่าธรรมเนียมเยอะนะครับ หลังจากนั้นเราต้องการไฟล์นี้นะครับที่มีแค่4หน้าเราก็กด save ที่ลูกศรสีแดง กด save ครับ กด save ผมตั้งไว้ว่าให้อยู่ที่ดาวน์โหลดก็ save นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่ง ครับ ระบบก็จะให้ตั้งชื่อก็ตั้งชื่อไฟล์ตามที่ต้องการเลยครับ ครับตอนนี้เรามาดูแบบ วิดีโอ เอาละเรามาที่หน้า1ถึง10 เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเห็นว่าไฟล์นี้มีอยู่10หน้าตามที่ pointer ฝ่ามือนี่ชี้อยู่นะครับหน้า1ถึงหน้า10เรามา จี้เอาฝ่ามือเนี่ยครับมาจี้ที่เป็นลูกศรสีดำที่ขอบ จะปรากฏเมนูคำสั่ง ไปที่เมนูคำสั่งแรกที่ว่าเป็นหน้าต่างย่อยนะครับ กดลงไป จะปรากฏหน้าต่างย่อหน้าต่างย่อยเนี่ยนะครับขึ้นมา นับดูครับมี10หน้า มี10หน้าตรงตามนี้นะครับ1ถึง10แล้วเราก็เลือกครับเลือกวิธีที่1โดยการระบาย กดเมาส์นะครับ แล้วก็ลากจากหัวกระดาษนะครับระบายลงมา อยากได้สีหน้าปล่อยเมาส์ครับก็จะมีแถบสีฟ้าขึ้นแสดงว่าเราเลือกแล้วสีหน้า กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ เอาอีกมือหนึ่งไปที่คีย์บอร์ด กดไว้ที่ Control ค้างไว้เลย แล้วก็เอาเมาส์ไปแตะทีละหน้าทีละหน้านะครับ 4 หน้าก็จะ ได้วิธีการเลือกหน้า4หน้าเหมือนกัน เมื่อเราเลือกแล้วคลิกเมนูขวา เอา pointer มาให้วางอยู่ตรงที่เป็นสีฟ้านะครับ คลิกเมนูขวา จะปรากฏคำสั่ง extract page นะคำสั่งนี้นะครับ ที่ pointer สีเหลืองชี้อยู่ กดลงไป เห็นไหมครับ มันจะขึ้น 1-4 หน้าที่เราเลือกไว้ในตอนแรก กดโอเค ครับ ขณะนี้เราจะได้หน้า 1-4 เป็นไฟล์ใหม่นะครับ ที่เราเลือกไว้ สังเกตดูนะครับ ด้านข้าง 1-4 นะครับ ไม่มี 5 6 7มีแค่หน้า 1-4 ครับ จากนั้นกดลูกศรชี้ไปที่ Save ครับ กด Save ผมตั้งค่าการเซฟไว้ที่ดาวน์โหลด ครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ไว้พอเราตั้งชื่อไฟล์นี้นี่ชื่อว่า page form 1 กด save ก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ มีอยู่ 4 หน้า เห็นไหมครับ ไม่ได้มี 10 หน้าแล้ว ก็เอาไฟล์นี้ครับไปใช้งานจะเป็นคำฟ้องจะเป็นคำให้การ เพราะเราต้องการแค่ 4 หน้า นะครับ จบแล้วครับสำหรับการตัดแยกไฟล์ออก ลองฝึกทำกันดูนะครับ เพื่อการใช้งานฟ้องคดี efiling และ cios สวัสดีครับ